สวัสดีครับ ผมอุ๋ยครับ ขอต้อนรับเข้าสู่channel pakapongza จากคลิปที่แล้วที่ได้มีการพูดถึงตัวละครต่างๆ ไปบ้างแล้วในแก๊งของ Data นะครับ คือเอาจริงมันก็ยังไม่ครบครับ เพราะว่าพี่ที่เป็น Product Owner เขามาถามผมว่า แล้วฉันอยู่ตรงไหนนะ พอดีผมก็เลยคิดว่า เออไหนๆแล้วจะพูดถึงตำแหน่งนี้นะฮะ ก็เลยขอขยายความไปที่ตัวของ Project Manager ด้วยนะฮะ เพราะว่าอย่างนี้ในแง่หนึ่งนี่ครับ ภาพของคนในแก๊งเองเขาจะมองว่า Product Owner แล้วก็ Project Manager เนี่ยครับก็คือเหมือนประมาณหัวหน้าแก๊งเหมือนกันนี่แหละที่คอยขับเคลื่อนผลักดันให้ deliver อะไรสักอย่างออกมาให้ได้ตาม timeline หรือ roadmap ต่างๆเนี่ยครับก็ว่าไปนะ แต่คำถามคือพวกเขาแตกต่างกันอย่างไรครับ และเช่นเคยนะครับก็ต้องออกตัวก่อนว่าสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยเป็นเพียงข้อสังเกตจากประสบการณ์ที่ได้จากการทำงานของผมเท่านั้นนะฮะ อย่างไรตามถ้าเกิดฟังตรงไหนแล้ว โอ้ยจะ crazy อะไรก็ตามเนี่ยครับก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ผมขอเริ่มจาก Project Manager ก่อนนะฮะ เพราะว่าผมคุ้นเคยกับเขามากกว่านะครับ เขาจะเป็นจุดเริ่มต้นของภาระงานต่างๆ ที่พวกเราต้องทำในแต่ละวันครับ เพราะว่าเขาเนี่ยแหละคือคนที่ต้องฝ่าดงกระสุน ไม่ใช่สิ ดงอุกกาบาตเลยก็ว่าได้ครับ เหมือนกับว่าในการเผชิญหน้ากับลูกค้า แล้วก็ไปคว้านมาซึ่ง requirements ต่างๆ ที่ทั้งทีมจะได้มาทำงานกันต่อได้ครับนะฮะ อันนี้หน้าที่ของพี่ project manager เขาทำกันนะครับ ทีนี้ผมให้สังเกตอย่างหนึ่งครับ เรียกว่าดี เหมือนกับว่าเป็นทิศทางของเหล่าเนื้องานที่ต้องทำแล้วกันนะฮะว่ามันจะมาจาก customer แล้วส่งมาที่ project manager นะครับ แต่ในทางกลับกันครับ ถ้าเกิดเป็นบริบทของ product owner เนี่ยครับ เนื้องานต่างๆที่ต้องทำเหล่านี้เนี่ย มันจะไม่ได้มาจาก customer อีกต่อไปแล้ว แล้วภาพนี้มันจะเป็นคนละเรื่องกันไปเลยครับ เพราะว่า product owner เนี่ยไม่ต้องรอให้ใครมาสั่งให้ทำหรือว่ามาขอให้ทำต่างๆเนี่ย เพียงแต่ว่า product owner เนี่ยครับเขาไม่สามารถที่จะทนเพิกเฉยต่อการไม่มี product นั้นได้ต่อไปแล้ว มันก็เลยเกิดเป็นไอเดียว่าอยากจะทำ Product นี้ขึ้นมาครับ แล้วพอทำเสร็จปุ๊บก็จะ release ไปให้แก๊งของ User กลุ่มเล็กๆ ที่คาดหวังว่าจะไปช่วยชีวิตเขาในบางแง่มุมเนี่ยให้ได้ลองเล่นกันประมาณนี้นะฮะ ซึ่งเกิดเทียบกันทิศทางของเนื้องานที่ต้องทำเนี่ยฮะ มันจะไม่ได้มาจากฝั่ง Customer หรือ User เลยนะครับ แต่มันจะเป็นการที่ Product Owner เนี่ยครับแบบคิด ideate ต่างๆ มันออกมาเองนะฮะประมาณนี้ และด้วยลักษณะของการเกิด task ครับที่ต่างกันแบบนี้มันก็กลายเป็นว่า Project Manager และ Product Owner เนี่ยครับจะต้องการคนละ skill set กันด้วยนะครับ เพราะว่าในภาพของ Project Manager เนี่ยครับที่ต้องรับมือกับ Customer ที่เขาแค่ต้องการสิ่งที่เขาอยากได้เพื่อมาตอบโจทย์ Pain Point ต่างๆของเขาเนี่ยฮะ แต่บางทีนะครับความต้องการนั้นมันอาจจะไปต้องยึดโยงกับ Logic Flow ต่างๆ ตอนทำจริง ที่ดูเหมือนกับว่าโอ้โหเปลี่ยนแค่ requirement นิดเดียวเท่านี้แต่หลังบ้านคือเปลี่ยนแบบรื้อบ้านใหม่กันเลยได้เหมือนกันนะฮะ หน้าที่ของ Project Manager ก็คือว่าจะต้องทำยังไงก็ได้ครับ คือจะสื่อสารจะจัดการจะควบคุมจะโน้มน้าวจะอะไร Customer ยังไง ให้มันฟิตกับเหมือนกับว่าเป็นเหมือนสามเหลี่ยมไบเบิลของ Project Manager เลยครับ นั่นก็คือว่าเป็น Timeline Scope และ Budget ครับ ซึ่งของพวกนี้จะมีได้ก็คือว่า requirement ต่างๆ ที่เกิดขึ้นเนี่ยครับ มันต้องไปยัดใส่ในพวกแบบ timeline ให้ทันนะ ด้วย budget หรือ resource ที่มีอยู่เนี่ย โดยที่จะไม่ต้องไประรานเวลาส่วนตัวของทีมงานด้วยนะครับ ประมาณนั้น นั่นก็คือว่า skill ที่จำเป็นเลยของ Project Manager เนี่ยครับ ก็คือต้องเป็นพวกแบบ negotiation influence management ใดๆ ก็ตามแต่เทือกๆนั้นเลยฮะสำหรับ skill ที่จำเป็นของ Product Owner ครับ จะไม่จำเป็นต้อง manage อะไรเลยครับ ขอแค่มี creativity และภาพทาง business แล้วก็ marketing สักเล็กน้อยครับ อันนั้นคือจะแจ๋วเลยนะ ว่า product ที่ทำออกมาเนี่ยมันเจ๋งยังไง แล้วก็มันจะไปอยู่ตรงไหนของตลาดก็ว่ากันไปนะครับประมาณนั้นนะครับ ซึ่งถ้าเกิดภาพตรงนี้พอเข้าใจแล้ว ผมขอทำให้มันซับซ้อนขึ้นอีกสักเล็กน้อยนะฮะ ก็คือว่าจากภาพเนี่ยนะครับที่ customer เป็นคนคนนี้เนอะบางที customer เนี่ยอาจจะเป็น product owner มาเป็น customer เองก็ได้ครับนะฮะแล้วก็ให้ requirement ต่างๆ ไปว่า เออเนี่ยมี product หนึ่งตัวนะที่อยากจะทำสมมตินะว่าเป็นตัวนี้ครับ อุ๊ยปลากระพงซ่าครับ ตัวเนี้ย product ชิ้นเนี้ยมันคือเด็ดมากเลย เรามีไอเดียมีอะไรอยากจะทำมากมายเลยครับ เสียดายอย่างเดียวไม่มีเวลาครับ ก็เลยให้ Project Manager เนี่ยไป manage ให้หน่อยนึงแล้วกันครับว่าโอเค เอาปลากระพงซ่าเนี่ยไปจัดการให้หน่อย ขอแบบปังๆ ตาม requirement ตรงนี้เลยได้ไหม ซึ่งก็หน้าตาประมาณนี้ครับ ยิ้มแห้งขนาดนี้แต่ก็ไม่รู้จะทำออกมาได้ปังขนาดไหนนะฮะ โอเคครับ ก็น่าจะเห็นภาพประมาณหนึ่งแล้วละกันนะฮะ ซึ่งก่อนที่มันจะออกเรื่องไร้สาระไปมากกว่านี้ครับ ผมขอมาสรุปเรื่องราวก่อนดีกว่าว่า ถ้าเกิดว่าผมบอกว่าผมขอหนึ่งประโยคให้กับแต่ละ role ตรงเนี้ย Product Owner กับ Project Manager เนี่ยครับ จะเป็นอะไรได้บ้างนะครับ ก็คืออย่างแรกเลยถ้าเกิดเป็น Product Owner ผมให้ว่าเป็น Pitch Ideas ครับ ก็คือว่าเราต้องไปป้ายยาคนอื่นให้ได้ว่า เออ สิ่งที่เรากำลังทำเนี่ยครับ มันมีประโยชน์มันไปช่วยชีวิต แล้วก็โลกจะล่มสลายยังไง ถ้าเกิดว่าไม่มี Product ชิ้นนี้อยู่นะครับ อันนี้แหละ Product Owner ครับ แล้วก็ Project Manager ก็คือคนที่ต้องไปคอยจัดการตามล้างตามแบบคอยไป track ทุกอย่างว่า เออ progress มันเป็นยังไง แล้วมันจะเสร็จตามไทม์ไลน์หรือเปล่านะฮะ อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมทั้งหมดแล้ว แล้วความแตกต่างว่า Product Owner กับ Project Manager ต่างกันยังไง แตกต่างแล้วยังแตกแยกกันด้วยนะฮะอย่างนี้ ก็น่าจะประมาณนี้ครับสำหรับทั้ง Product แล้วก็ Project นะฮะ สวัสดีครับ